มาทานขนมจีนน้ำยาขนมจีนแกงเขียวหวานกันเพื่อนๆ หลังจากยายหนูไลฟ์สดก็เลย มาแกงเขียวหวานปลากราย วันก่อนยายหนูไปได้มะเขือมา ก็กะว่าจะแกงเขียวหวานปลากรายนี่แหละ แพ็คนี้ก็ประมาณ100 กว่าบาท เห็นลูกมันสวยดี อ่อนๆ แล้วก็ยังสดๆอยู่ ส่วนปลากรายก็ไปได้มา2แพ็ค เป็นของเวียดนาม ไม่ใช่ของไทย แล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นปลาที่ น่าจะผสมอะ คาว ทำออกมาแล้วคาว ก็ยายหนูต้องเปิดฮูดนะ เพื่อที่จะดูดควัน ก็ตั้งพริกแกงเขียวหวาน แล้วก็ใส่กะทิลงไป แล้วก็เคี่ยวให้แตกมัน ก่อนที่จะทำอาหารทุกครั้งเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำร้านอาหารหรือทำที่บ้านเราจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อน ไม่จำเป็นต้องใส่ถุงมือ ขอให้มือเราล้างสะอาด แล้วในครัวเนี่ยเขาก็จะมีอ่างล้างมือเอาไว้ เมื่อเราทำอาหารเสร็จเนี่ย เราต้องล้างมือก่อน หรือว่าเราออกมาจากครัวแล้วเนี่ย จะมาเข้าห้องน้ำหรือเข้าอะไรก็แล้ว แต่ออกจากห้องน้ำมาเนี่ย จะต้องล้างมือครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะเข้าครัวต้องล้างมืออีกครั้งหนึ่ง เราต้องล้างมือถึง2ครั้ง นะ แล้วก็อ่างล้างมือเนี่ยเขาจะมีอยู่ต่างหาก เราจะไปล้างมือในอ่างล้างจานก็ไม่ได้ ต้องมาที่อ่างล้างมืออีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราทำอยู่ในบ้านเนี่ย เราก็ล้างมือให้มันสะอาด นะ ก่อนที่เรามันจะหยิบจับอะไรได้ทะมัดทะแมงกว่าที่เรามาใส่ถุงมือ บางเพื่อนเพื่อนบางคนบอกว่าทำไมไม่ใส่ถุงมือ ก็คือความเคยชินของคนสมัยก่อน เพราะว่าการใส่ถุงมือเนี่ยจะเห็นพวกแม่ค้าสมัยเนี่ย ใส่ถุงมือแล้วก็หยิบจับนู่นจับนี่ จับมันสารพัดไปหมดนั่นแหละตัวเชื้อโรคเลย ไปหยิบไปจับอย่างอื่นแล้วก็กลับมาจับอาหาร ไม่ใช่ว่ามันจะสะอาดนะเพื่อนๆเราใช้อย่างเงี้ย เรามือเราเปื้อนเสร็จเราก็ไปล้าง แต่บางคนเขาใส่ถุงมือเสร็จเขาหยิบจับอะไรเสร็จเขาก็ไปจับอย่างอื่นต่อ แล้วเขากลัวจะเปลืองถุงมือเขาก็ล้างถุงมืออีก ซึ่งมันไม่ใช่ มันผิดกฎ ก็ พริกแกงเราก็ผัดได้ที่ละ ผัดได้ที่คือยายหนูจะผัดจนกว่ามันจะแตกมัน แตกมันเสร็จมันก็จะเป็นน้ำมันเขียวๆนะ มันก็สีสันมันจะสวยนะ อันนี้ก็ใส่หางกะทิลงไป หางกะทิก็คือน้ำที่ล้างกระป๋อง <laughs> เพราะว่ายายหนูเหลือกะทิอยู่แค่ครึ่งกระป๋องไง เอาหัวกะทิใส่ลงไปหมดเลย แล้วก็ไปผัด ผัดนี่เราจะต้องเคี่ยวไฟอ่อนๆ แล้วก็พริกแกงเนี่ยจะเค็มมากเลยนะ เพื่อนๆพริกแกงกระป๋องเนี่ย เค็ม เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตัดใส่น้ำปลาอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าเราตัดน้ำตาลก่อน นั่นยายหนูมีน้ำตาลปี๊บอยู่หน่อยเดียว ยังไม่ได้เอาน้ำตาลปึกมาหั่น ก็เราไม่กินหวานมากนะบ้านนี้ แล้วก็ไม่ชอบน้ำเยอะ ตัดหวานลงไป แต่ว่าเค็มนี่ไม่เติมเลย เติมแค่ในปลาที่เรานวดเพื่อให้มันมีรสชาติ ยายหนูจะชอบใช้พายแบบนี้นะ มันจะถนัด เวลาเราจะปาดขอบกระทะอะไรเงี้ยขอบหม้อเนี่ย มันจะปาดได้ดี ชอบใช้แบบนี้มากกว่า อันนี้หม้อลูกนี้ยายหนูซื้อทำของลุงชักเข้าไหม้วันนั้น อุ่นแกงแล้วน้ำแห้ง โอ้โห ควันขโมง เต็มบ้านหมดลุงชักสำลักควัน วิ่งออกมาปิดแทบไม่ทัน แล้วยายหนูก็ไปซื้อหม้อมาแทนแก อีหม้อนี้ก็เลยเอาไว้แกงอาหารไทยๆ ก็เนี่ยเราจะเคี่ยวมันจนมันแตกมันแบบนี้เพื่อนๆขึ้นมาเป็นน้ำมันเงี้ย มันจะสวย ยายหนูจะไม่ใช้น้ำเยอะนะ การทำนวดลูกชิ้นปลาเนี่ย บางคนก็จะใส่แป้งมันไปหน่อยนึง แล้วก็จะเอาลูกชิ้นปลาเนี่ย เอาไปต้มก่อนในน้ำ แล้วก็ซ้อนเอาแต่เนื้อมันเนี่ยขึ้นมาใส่ในแกงอีกทีนึง แต่ยายหนูไม่มีเวลาทำรวบรัด ทำสูตรมั่วๆของตัวเอง กระชายก็ไม่ใส่นะเพื่อนๆ เพราะว่าเด็กๆเขาไม่ชอบ มันหอมก็จริง แต่ว่าเขาไม่ชอบอ่ะ แล้วของมันแพงใส่มาเขาก็เขี่ยทิ้ง ยายหนูก็เลยไม่ใส่ดีกว่า ก็เราปั้นใส่จนหมดแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดฝาเอาไว้ให้มันสุก ยายหนูจะใส่น้ำน้อยมาก จะเหมือนกับเราผัดน่ะ คล้ายๆกับเราผัด ถ้าใส่น้ำเยอะเนี่ย เด็กๆเขาก็ไม่ค่อยกินน้ำกัน เขาก็ตักเอาแต่เนื้อไปกิน แล้วเหลือน้ำแกงทิ้งก็เสียดายของ คือจะกลายเป็นเหมือนกับว่า ปลากายผัดพริกแกงเขียวหวานมากกว่าแกงเขียวหวาน ก็ใส่มะเขือลงไป มะเขือเราก็ไม่ใส่เยอะนะ เพราะว่าเด็กๆเขาไม่ค่อยกินกัน เด็กๆบ้านนี้แปลกไม่ค่อยชอบกินผักสักเท่าไหร่ ใส่ไปเยอะเดี๋ยวเขาก็เขี่ยทิ้งอีก คือลองชิมดูแล้วเหมือนมันจะเค็มไปหน่อยยายหนูเลยต้องเติมน้ำอีก พริกแกงนี่บอกเลยเค็มมาก ตอนนี้โอเคละ ชิมรสแล้วพอดี แล้วก็ จะปิดฝาแล้วก็ให้เขา สุก เราก็จะไม่คนไม่อะไรละ แต่จริงๆก็ผิดหลักสูตรไปนิดนึงไม่สมควรที่จะเติมน้ำทีหลัง ต้องเติมน้ำก่อนแล้วให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปเพราะว่าการมาเติมน้ำทีหลังเนี่ย มันจะทำให้ปลาเนี่ยคาว มันจะทำให้เหม็นคาว ก็อันนี้เป็นโหระพาแช่แข็งนะ ยายหนูจะเด็ดแต่ใบแล้วก็ล้างน้ำเสร็จแล้วก็เอาไปใส่กล่องแช่แข็งเอาไว้กะเพราก็ทำเหมือนกัน นะที่มีเพื่อนๆถามมาเนี่ย ว่าวิธีการเก็บใบกะเพราโหระพาอย่างไรยายหนูใช้แบบนี้ คือเก็บใส่กล่อง ล้างน้ำทำความสะอาดที่เรียบร้อยเด็ดแล้วก็ ให้มันใส่กล่องเอาไว้ แล้วก็ไปแช่แข็งพอเวลาเราจะใช้เราก็เอาออกมาแบบเมื่อกี้เนี่ย ขยุ่มใส่ลงไปกำมือนึง แล้วก็คนคนคนเอากบๆมันเนี่ย กดให้มันจมน้ำไม่อย่างนั้นแล้วมันจะดำทีนี้พอเรากดจมน้ำไปเสร็จแล้วมันก็จะเขียวเหมือนเราใส่ ใบโหระพาหรือใบกะเพราสดๆก็ปิดฝา รอจนกว่ามันจะเดือด มันจะเดือดมันจะสุกอ่ะให้มันสุกอ่ะเราดูว่ามันสุกก็ เป็นใช้ได้ สูตรอาหารเนี่ยมันไม่ได้ว่ามีตายตัว มันแล้วแต่บ้านใครบ้านมัน บางคนทำแบบนั้นบางคนทำแบบนี้ยายหนูเนี่ยถ้าอยู่ที่เมืองไทยก็จะออกทางพิถีพิถันหน่อยเครื่องเขาจะต้องครบ แต่ทีนี้เรามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยในตู้เรามีอะไรเราก็ใส่อันนั้นลงไปบางทีไปตลาดมันก็หาไม่ได้นะในตลาดนะ แล้วก็ คนมันอีกสักครั้งนึงนี่ปลามันก็ยังไม่ค่อยสุกแต่ยายหนูกลัวไอ้ใบโหระพามันจะไม่ทั่วถึง คนมันหน่อยนึง จริงๆปลาเนี่ยถ้าเราเอาไปต้มในน้ำ ให้เดือดซะก่อนแล้วค่อยเอามาใส่ในแกงเนี่ยมันจะดีกว่าแต่ว่ายายหนูไม่มีเวลาไง รวบรัดตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนละ พอไลฟ์สดเสร็จแล้วก็มาแกงเลย แล้วก็มันเป็นเวลาที่เราจะต้องกินอาหารกันแล้วไงเพราะว่าปกตินี่ เราไปทำงานก็จะกลับจากทำงานมาประมาณนี้แหละเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย แต่นี่ก็เร็วไปนิดนึงประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืน หลังจากไลฟ์สดยายหนูก็มาแกงเลย ก็สุกแล้วเดี๋ยวยายหนูจะตักใส่ กล่องเอาไว้ให้ลูกลูกก็จะ กินพรุ่งนี้เช้าเสร็จแล้วก็จะเอาไป เป็นมื้อกลางวันด้วย เอาไปที่ทำงานน่ะ แล้วเวลาเขากินมันก็จะได้ไม่ต้องหกเลอะเทอะไงเพราะว่าน้ำมันน้อย เราไม่ได้แกงน้ำเยอะ ตักราดคล้ายๆผัดนั่นแหละ ถ้าใส่พริกอ่อนลงไปนะ แล้วก็ใส่กระชายลงไปหน่อยนะ ก็จะสวยงามจะดูดี แต่ว่าลูกๆเขาไม่กิน ใส่ไปก็เขาก็เขี่ยออกหมด เราไม่เน้นความสวยงามนะเพื่อนๆอยู่อเมริกาเนี่ย ข้าวของอะไรมันก็แพงเนาะ เราก็เน้นเอาตรงที่สะดวกเรานั่นแหละ มีอะไรก็ใส่ใส่ไป ก็เรียบร้อย เดี๋ยวยายหนูตักใส่กล่องแล้วก็มีขนมจีนที่เหลืออยู่จากการทำน้ำยาตีนไก่เมื่อวานก่อน เดี๋ยวยายหนูก็จะเอามากิน กินก่อนนอนอ้วน <laughs> ก็รสชาติโอเคเลยนะ เนี่ยยายหนูก็จะทำเป็นน้ำคลุกคลิกแบบเนี้ยไม่ใส่น้ำเยอะ ไม่ใส่น้ำเยอะ เอาน้ำเอาเข้มข้นไว้ก่อน แล้วก็เวลาจะกินก็เดี๋ยวเหยาะน้ำปลาหน่อยหนึ่ง จะทำรสอ่อนเอาไว้ก่อน ก็ตักใส่กล่องเอาไว้ เตรียมไว้ให้เขา ถ้าวันไหนพอมีเวลาก็เตรียม วันไหนไม่มีเวลาหรือว่ายายหนูขี้เกียจยายหนูก็ไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวลูกๆเขาก็ไปหากินกันเอาเอง เขาก็เข้าใจอยู่ล่ะนะต่างคนต่างทำงานเหนื่อยเนาะเตาเตาก็เลอะเทอะเนี่ยไม่มีเวลาได้เก็บได้ทำมาค่ะเพื่อนๆ มากินขนมจีนกันแล้ว กินขนมจีนแกงเขียวหวานตอนเที่ยงคืน หลังไลฟ์สด หลังจากที่หนูไลฟ์สดก็เลย มาแกงเขียวหวานปลากาย เดี๋ยวเอาไว้ให้ลูกเขาไปกินพรุ่งนี้ตอนเช้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วล่ะ 5 ทุ่มเที่ยงคืน อ้วนอ้วนอ้วนแกงรวดเร็วทันใจ ไม่ได้ใส่กระชาย แล้วก็ใส่มะเขือน้อย ก็ใส่น้ำน้อย เพราะที่บ้านชอบกินน้ำขลุกขลิกไม่ชอบกินน้ำเยอะ ไม่ชอบผักเยอะ พริกอ่อนอะไรก็ไม่ได้ใส่ทำตามชอบเนาะ คนในบ้านก็ชอบแบบนี้ ถ้าเราไปใส่ครบเครื่องอ่ะ มันก็หอมดี แต่ว่ามันไม่มีคนกินน้ำเขี่ยทิ้ง เสียดายของเพราะว่าผักที่นี่มันแพง